สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับอุทยานการเรียนรู้ยะลา หรือ TK Park ยะลา TK Park ยะลาเป็นอุทยานการเรียนรู้ภูมิภาคแห่งแรก เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ และเทศบาลนครยะลา เปิดพื้นที่สาธารณะให้กับพี่น้องประชาชน รวมถึงเยาวชนในพื้นที่ได้มีสังคมการเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน TK Park ยะลาคือต้นแบบอุทยานการเรียนรู้ส่วนภูมิภาคที่ก่อตั้งในประเทศไทย เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ท้องถิ่นเป็นเจ้าของและบริหารจัดการตนเองอย่างเต็มรูปแบบ ในหลากหลายมิติ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การพัฒนาบุคลากร กิจกรรมการส่งเสริมการอ่าน และเรียนรู้ในลักษณะโครงการนำร่อง ตลอดจนการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับความรู้ท้องถิ่น เยาวชนในจังหวัดยะลาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แหล่งเรียนรู้มีชีวิตแห่งนี้มอบโอกาสให้กับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้สามารถเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้ เทียบเท่ากับเยาวชนในพื้นที่อื่น ๆ ต่อยอดการเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต อุทยานการเรียนรู้ยะลาเป็นอุทยานการเรียนรู้แห่งแรกที่ตั้งขึ้นในส่วนภูมิภาค เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2550 นอกจากวัตถุประสงค์หลักคือการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต พันธกิจพิเศษอันโดดเด่นอีกอย่างหนึ่ง คือการใช้พลังของการเรียนรู้เพื่อลดความขัดแย้งในสังคม และช่วยคลี่คลายสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นห้องสมุดดับไฟใต้ หรือห้องสมุดสมานฉันท์ อุทยานการเรียนรู้ยะลาถือเป็นห้องสมุดมีชีวิต เพราะให้บริการหนังสือและสารสนเทศที่ทันสมัย จัดเก็บหนังสือและสื่อท้องถิ่นที่แสดงเนื้อหา ศิลปวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวบ้าน ซึ่งมีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมที่มุ่งสร้างความเข้าใจร่วมกัน หรือกิจกรรมพัฒนาทักษะ เพื่อเพิ่มโอกาสอาชีพให้กับเยาวชนและผู้ด้อยโอกาส นอกจากนี้ TK Park ยะลา ยังได้ทำงานร่วมกับหลากหลายหน่วยงาน เช่น สสส UNDP และ UNICEF เพื่อประสานความร่วมมือในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม สุขภาวะ และการดูแลกลุ่มเปราะบาง อุทยานการเรียนรู้ยะลาจึงถือเป็นแหล่งพักพิงทางใจที่มีชีวิตชีวา ท่ามกลางบรรยากาศความรุนแรงในพื้นที่